กูไม่ได้มาในนามประชาชนแต่กูมาในนามอะไรก็แล้วแต่น่ะเขาใช้คําว่ากูแปลว่าอะไรฮะผมให้เอาไปเทียบฮะที่ก่อนนักศึกษานักศึกษาใช้ควาว่าอะไรเราฮะนักศึกษาใช้คําว่าเราเราเลยคือทุกคนทุกคนได้ผมอยู่ร่วมกันแต่นี้ใช่ว่ากูนั่นแปลว่าอะไรคนเดินอย่างพี่มาเสื้อเหลืองเดินกันเป็นแถวไอ้นี่คนเดียวประกาศบอกว่ากูมาเพื่ออะไรอย่างเงี้ยทาเพื่อตัวเองไหมนี่คือการทาเพื่อตัวเองแบบเห็นได้ชัดวันนั้นแกเดินแบบก็ถ่ายแกแก็ให้ถ่ายเต็มที่แล้วก็กชูสามนิ้วแล้วแกก็เป็นคนที่รักสถาบันพระมหากษัตริย์ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนพวกกับผมในช่อง System ใเนคับการชุมนุมเดือนตุลาครั้งนี้เนี่ยได้รับความสนใจอย่างมากเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ประวัติการเลยก็ว่าได้ จร,จริงๆมันมีเป็นปอดีศาต,ตั้งแต่ตอนที่เลือกตั้งแล้วฮะจากคนที่ไม่เคยสนใจการเมืองไม่อยากสนใจแต่ก่อนเนี่ยเปิดประชุมสภาใครสนใจฮะดูสัก20คนมั้งฮะแต่เดี๋ยวนี้พอมีประชุมสภาโอ้ดูกันเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคนทะลุปอดีศาสก็คือช่วงเลือกตั้งคนดูกันเยอะมากซึ่งปกติมันไม่ใช่ง่ายๆนะแล้วคนก็เอาคลิปมาแชร์ต่อกันคนให้ความสนใจกับการเมืองมากเพราะฉะนั้นเรียกว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยสร้างปอติการหลายอย่างและการชุมนุมครั้งนี้ก็ถือว่าปอดการจริงๆนะเพราะว่าสื่อต่างประเทศมาถา ประชาชนเห็นถึงสิทธิของตัวเองเห็นถึงสิทธิของเพื่อนร่วมชาติอันนี้ไม่ใช่การเห็นแก่ตัวถ้าเห็นแก่ตัวเดี๋ยวผมพาไปดูเสื้อเหลืองว่าเกิดอะไรขึ้นนะเพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็สร้างปริศาสตร์อย่างหนึ่งก็คือปริศาสตร์ของการมีมารยาทม็อบนี้คือสุดยอดมากนะครไม่ได้มีการใช้ความรุนแรงในการชุมนุมนอกจากตอนที่มีการประทะเพราะตำรวจมาขัดขวางแล้วตำรวจก็ ออกเนียเหมือนจะสู้อะไรแบบนั้นซึ่งทั่หไเขาก็ไม่พอใจโอเคอน,นั้นเป็นการประทะเพราะการมาทําอะไรบางอย่างแต่ถามว่ามาราย,ยาทดีมากะฮะไม่มีการใช้ความรุนแรงไม่มีอาวุธไม่มีการทําลายเข้าของคือเรื่องนี้เนี่ยผมว่าอเมริกาอายอ่ะก่อนหน้านี้อเมริกาจําได้กันใช่ไหมฮะ Back Life Matter เล่นกันเยอะมากหนักมากทำาลายเข้าของทำาลายร้านพังร้านคนอื่นเขากระจกพังหมดนะแล้วก็ไปเผารถตำรวจขีดเสียรถตำรวจโอ้โหคนขาวขับรถมาดีๆก็ไปทุบรถเขาสุดยอดไหมฮะนั่นแหละอันนี้คือข้อความแตกต่างแต่พวกมันจจจะีวกบอกเกอร้างหื พวกอีกฝั่งหนึ่งนั่นแหละคนเขาก็ชอบเอาแบบอะไรนะคลิปของอเมริกามาแชร์ดูนี่อเมริกาเนี่ยตำรวจเขาปราบปรามหนักขนาดไหนทูไทดิแค่นี้มาทําเป็นบน่นโอเคเขาก็ใช้ร่วม,มาทําเป็นร้องไห้อะไรแบบนั้นแต่ความจริงแล้วถ้าคุณคุณจะบอกว่าเอาตำรวจมาเทียบกับตำรวจเนี่ยคุณต้องเอาประชาชนมาเทียบกับประชาชนฮนะคุณไปดูประชาชนอเมริกาก็ทำอะไรตอนชุมนุมปรท้วงเนี่ยก็ทำอะไรมีไหมมีการทาร้ายเข้าของทางร้านไหมไม่มีใครออกมาบ่นว่าเดือดร่รับความเดือดร้อนจากการชุมนุมไม่มีนะเปอ๋เปอๆคนที่ขับรถมาเนี่ย ไม่เป็นไรด้วยคนขับรถมาชู3นิ้วให้ด้วยผมมีรูปถ่ายตอนคนที่ขับรถเขาชู3นิ้วด้วยนะเนี่ยแหละฮะนี่คือความสวยงามแล้วก็ความมีมรารยาทเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์เป็นปรวัติการเห็นไหมฮะทั่วโลกต้องอายอะแล้วก็มาประเด็นสําคัญก็คือประเด็นของเสื้อเหลืองฮะตอนแรกก็ชุมนุมกันดีๆแล้วอยู่ๆก็ผุดเกิดกลุ่มเสื้อเหลืองออกมามาอ้างว่าปกป้องสถาบันกนารสัตร์ซื้ออันนี้เดี๋ยวจะมาล้วงลึกกันมาจ้วงกันดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างมันมีความผิดปกติมีการ ทำเพื่อตัวเองเห็นแกตัวเองมากเกินไปจนนะ่าเกลียดจนเห็นได้ชัด2สองวันก่อนเราจะเห็นว่ามีที่ลาม2 3งถึงสาวันก่อนแหละที่ลามคาแหงเขาก็นักศึกษาประชาชนทั่วไปมันไม่ใช่แค่นักศึกษานะมันมีทั้งประชาชนทั้งแก่ทั้งอายุน้อยอายุมากมีหมดไปร่วมชุมนุมที่ลามคำแหงทีนี้ก็จะมีกลุ่มอ้างว่าเป็นรักษารักสถาบาันอะไรก็แล้วแต่นะก็ไปตั้งโต๊ะตอนนั้นแล้ว สุดท้ายเกิดการประทะกันคนจะเห็นตามข่าวกันเยอะมากคนก็เดือดกันมากนะว่าทําแบบนี้ได้ยังผมเองก็เดือดเหมือนกันฮนะก็ไปไล่เขาไปทำร้ายผู้ชุมนุมไปทำร้ายคนที่เขาประกาศยกลำโพงขึ้นไปทุ่มเขานั่นคือการใช้ความรุนแรงที่แบบน,น่าเกลียดมากทั้งที่ม็บเขาชุนบุมกันปกติไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครนะหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปเนี่ยสื่อพีพีทีวีเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์เขาว่าทำไมถึงทำแบบนั้นทำไมต้องใช้ความรุนแรงกับเด็กด้วยทั้งที่เด็กก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเขาก็ออกมาบอกบอกว่าเด็การน้วอคแย หลังจากนั้นผ่านไปอีกไม่นานสื่ออีกสื่อไปสามารถอีกเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมฮะเขาบอกว่าเด็กมายุยุยโดยฉั้นใช้คําที่ไม่สุภาพบอกว่าขี้ข้าประเด็จการเขาพูดอย่างนั้นนะบอกว่าเด็กไปพูดแบบนั้นซึ่งโอเคเขาตอนแรกก็อ้างแบบนั้นยุยุมาอ้างแบบนี้โอเคหลังจากนั้นผ่านไปอีกรอบนี้กรอรสตั้งโต๊ะถแถลง วันที่กรอรสบอกว่าจะปิดก็คือปิดสถานการณ์กรอรสสถานการณ์ฉุกเฉินที่ตั้งขึ้นมาเพื่อการชุมนุมโดยเฉพาะนั่นแหละกรอรสก็ถึงกับช่วยถแถลงฮะช่วยเสื้อเหลืองออกมาพูดด้วยนะบอกว่าอ้าวันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเพราะว่าเด็กไปชูสามนิ้วแถนยังไปพูดว่าค่ารับใช้แล้วถึงกับเอาคลิปมาด้วยสุดยอดมากกรอรสนะเป็นหน่วยงานของรัฐบาลปกติรัฐบาลมักจะถูกกล่าวหาหรืออาจจะใส่ร้าย,ยไม่ใส่ร้ายก็ได้ว่าอ่าไปอยู่เบื้องหลังผู้ชุมนุมเป็นคนคอยทําให้เกิดความขัดแย ตามปกติของรัฐบาลควรจะปฏิเสธและควรจะพยายามทําให้ตัวเองอนะ่ตีตัวออก่างมากขึ้นว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยแต่นี่ต่างกันเฮ้ยก็อลอลอสอมาช่วยเสื้อเลยมาประกาศด้วยว่าเอาคลิปมาให้ดูด้วยนะเปิดให้สื่อได้ดูกันแล้วสื่อก็เผยแพร่ลงก็ไปทําให้นักศึกษาเนี่ยดูว่าเออไปก่อเขาก่อนแต่สรุปคําพูดนั้นแตกต่างนะในคลิปจะเห็นว่าค่ารับใช้ไม่ใช่ขี้ข้าลิตการนะเขาไม่ได้พูดแบบนั้นอา้าว แล้วสรุปคืออะไรเป็นความจริงผมไม่รู้แล้วนะตอนนี้อะไรคือความจริงฮะตกลงเขาแค่ชูสามนิ้วหรือเขาบอกว่าที้ข้าประเด็ดการหรือเขาบอกว่าข้ารับใช้เอาให้ได้สักอย่างนะอย่าแบบพูดไปเรื่อยนะไปใส่ร้ายหรือเล่นสกรปรกอะไรแบบนี้มันไม่ดีนี่ก็คือความสุดยอดของกอรอชอหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาจากภาษีประชาชนแล้วกรอ,อชอปกติเนี่ยถ้าเขาจะแก้ต่างเขาควรแก้ต่างให้คนในราชการหรือแก้ต่างให้ต,หตำรวจตำรวจใช้ความรุนแรงก,ก็ต้องมาบอกว่าเอาวันนั้นตำรวจทำแบบนั้นแบบนี้นะ เข้าใจได้แต่ถ้าเสื้อเหลืองนี่คือระหว่างประชาชนกับประชาชนละนอกเสียจากมีอะไรอยู่เบื้องหลังที่ถึงต้องเข้าข้างคุณถึงต้องไปพูดแบบนี้ไงฮะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันทีนี้เราก็มาสังเกตพฤติกรรมของกลุ่มเสื้อเหลืองนะหลายๆคนที่ออกมาชมุมนุมครั้งนี้แล้วก็ไปสร้างความรุนแรงที่ลำกระแหงเนะี่ยผมจับได้หลายจุดมากอย่างแรกนะตอนที่เขาประกาศออกมาพูดผ่านโทรโขงอะไรก็แล้วแต่นะเป็นเสียงดังอะ่ะว่าทาเพื่อกษรตริย์แล้วเขาก็ใช้คําว่าอะไรฮะใช้คําว่ากูกูวันนี้มาเพื่อสถาบัานกูไม่ได้มาในนามประชาชนแต่กูมาในนามอะไรก็แแล้วต่นะ เขาใช้คําว่ากูแปลว่าอะไรฮะผมให้เอาไปเทียบที่กันักศึกษานักศึกษาใช้คาว่าอะไรเราฮะนักศึกษาใช้คําว่าเราเราเลยคือทุกคนทุกคนได้ผมอยู่ร่วมกันแต่นี้ใช่ว่ากูนั่นแปลว่าอะไรคนเดินกันพีม่มเสื้อเหลืองเดินกันเป็นแถวไอ้นี่คนเดียวประกาศบอกว่ากูมาเพื่ออะไรอย่างเงี้ยทำเพื่อตัวเองไหมนี่คือการทําเพื่อตัวเองแบบเห็นได้ชัดทั้งที่ไม่เคยใช้คําว่าเราถ้าคนที่เห็นแก่ผลประโยชน์รวมเขาจะบอกว่าเราเราทุกคนเนี่ยมาเพื่อช่วยเหลือใครมาเพื่อเรียกร้องอะไร อันนี้ต่างไปนี่คือความแบบน่าเกียดมากเห็นได้ชัดว่าทําเพื่อตัวเองเดี๋ยวมาล้วงว่าทําเพื่อตัวเองเราได้อะไรฮะอย่างที่2ก็คือเขาก็เข้าไปปะทะโดยที่อันนี้คือจุดเล็กๆน้อยๆที่เห็นนะนะก็คือการที่เขาไม่พยายามที่จะมองรอบมองไปกล้องมองอะไรเขาก็เหมือนจุดมุ่งหมายเขาคือจุดเดียวคือตรงนั้นเหมือนพยายามจะรู้นะว่ากล้องส่องอยู่แล้วก็เพื่อให้กล้องเห็นจุดที่3มเห็นได้ชัดก็คือ การไม่ใส่หน้ากากการไม่ใส่แมสทั้งที่เรื่องนี้เป็นเรื่องด,งดง่งทังเป็นเรื่องที่พูดถึงกันเยอะมากโดนต่อว่ากันเยอะใครไม่ใส่แมสเนี่ยโดนว่านะถือว่าไม่เคารพกติกาไม่เห็นแก่ผู้อื่นพวกนี้ก็ไม่ใส่แมสแล้วไม่ใส่แมสมันยังไงฮะก็คือเพื่อเปิดหน้าให้สื่อเห็นนะเพื่อให้กล้องถ่ายฉันเยอะๆฉันกําลังทําเพื่อคนที่ใหญ่ที่สุดนะใช้การเพื่อคุณเผื่อฉันได้อะไรจากคุณฉันได้อะไรเกินอาจจะได้ตังค์ได้ตาแหน่งหรือได้อะไรก็ได้สิทธิพิเศษ,ษน,นั บอกได้ว่าหนึ่งในล้านแต่ไม่ใช่กับพวกนี้แน่นอนฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ชัดว่าทั้งหมดเนี้ยสข้อนี้ก็ชัดเจนมากแล้วการทําแบบนี้เนี่ยมันมันขัดแย้งกับสิ่งที่ควรจะเป็นไงถ้าคุณบอกว่าอ่ะโอเคคุณปกป้องสถาบันใช่ไหมแต่การทําแบบนี้มันดันทําให้สถาบันเสือส่อมเสียเพราะคุณไปชูรูปสูงๆแบบนี้ชูรูปก็เรื่องหนึ่งแล้วแต่การชูรูปแล้วไปทำร้ายคนอื่นเขาไปยืนด่าว่าตอดายาบคายแล้วก็แสดงความเหมือนตัวเองชอบทำมากเพราะตัวเองเข้าข้างคนที่ใหญ่ที่สุดไง ตัวเองชอบทาอยู่แล้วยังไงก็ได้มีแต่ชนะกับชนะถ้าเข้าข้างคนที่แย่ที่สุดอะไรเงี้ยอย่ามาลุ้งตรงนี้อีกแล้วชูเสร็จก็ไปทำลายคนอื่นเขามันทําให้เกิดอะไรขึ้นสถาบันเสื่อมเสียเหมือนสถาบันเลี้ยงคุณมาเพื่อทําแบบนี้หรือว่าคนที่รักสถาบันต้องเป็นคนที่ใช้ความรุนแรงมันทำให้สถาบันเสื่อมเสียไหมฮะอันนี้คุณจะไปลงโทษนะถ้าคุณจะรักสถาบันหรือหาว่าใครล้มอะไรก็แล้วแต่คุณควรจะใช้เหตุผล ใช้หลักการทีนี้ผมก็พาไปลองเทียบดูถ้าสมมติเป็นตัวคุณเองอะตัวผมเองเนี่ยเวลาผมโดนคนอื่นว่าเนี่ยผมจะทายังไงตามธรรมาชาติของมนุษย์ก็คือการหาข้อแก้ต่างให้ตัวเองแก้ตัวให้ตัวเองถูกไหมแต่ไม่ใช่การไปชูรูปตัวเองนี่อํานวยเนี่ยคือคนที่หน้าเขารบที่สุดอํานวยเนี่ยยิ่งใหญ่ใครกล้าว่าอํานวยเอา,เอาทําแบบนี้ได้ยังไงวะแบบนี้คืออะไรล่ะแบบนี้มันผิดปกติไหมใครจะมานั่งชูรูปใครแล้วมาบอกว่าตัวเองได้ความชอบธรรมนอกเสียจากว่าคุณรู้ว่าคนนนั้้ใหญ่่่ทีสุดุดคณรูวา หวังว่าคุณหวังว่าคุณจะได้อะไรเพราะว่าคุณไม่ได้อะไรอยู่แล้วแต่หวังว่าจะได้เงเผื่อได้หลังจากนั้นเนี่ยก็มีกรณีเมื่อวานนะฮะที่มีประชาชนเสื้อเหลืองเนี่ยหลายคนไปเฝ้ารับสเสด็จในหลวงรอสิบะนะการรับสเสด็จผมก็ไม่ไปวิคออะไรเยอะนาะก็โอเคคะคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็เคารพสถาบันกษัตริย์มันก็โอเคเป็นเรื่องที่สวยงามอยู่นะฮะแต่ก็มันจะมีภาพที่เราเห็นว่ามีคนที่แบบว่าหมอบแบบแบบหมอบสุดตัวซึ่งปกติโดยธรรมเนียมหรือโดยการปฏิบัติหลัก ที่ผ่านๆมาเนี่ยเขามื่จะนั่งภาพเปียบหรือนั่งแบบท่าเรียบร้อยนั่งคุกเข่าแล้วก็กราบอะไรแบบนั้นแต่ไม่ใช่แบบที่เราเห็นในตามทวิตเตอร์ก็จะมีคนที่แบบโอ้โหนอนแบบตัวยาวเลยนะ่ะตัวยาวแล้วก็ลงไปกราบทําตัวแบบโอ้โหยืดจนต่ำที่สุดถ้ามุดดินได้นี่มุดไปแล้วนะถามว่าอันนี้ทาเพื่ออะไรฮะอันนี้ก็เป็นจุดวิเคราะห์ได้ว่าเหมือนพยายามทําให้ตัวเองโดดเด่นที่สุดผมพยายามมองว่าคนหลายๆคนในนั้นเนี่ยอาจจะหวังผลประโยชน์ก็ได้หรือบางคนอาจจะรักจริงก็ได้ไมันมีคนรักจริงก็มีฮะรักสถาบน,น,นีคแนะ่ทบ ทำตัวเบื่อเกินไปอ่ะแบบนอนลงไปแล้วก็กลับทําตัวเองคือมันแปลกมากอะรู้ไหมแล้วมันก็ทําให้ผมเห็นได้ว่าเขาก็กาลังทําเพื่อตัวเองทั้งนั้นแหละทำให้ตัวเองโดดเด่นที่สุดถ้าคนอื่นเนี่ยสมมติคนอื่นเขานั่งกันปกตินั่งคุกเข่ากลับปกติแต่อีกคนหนึ่งนั่งหมอบลงไปเนี่ยโดดเด่นไหมฮะโดดเด่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาพยายามทําให้ตัวเองต่ําที่สุดยิ่งต่ำยิ่งได้รับความสนใจเผื่อ,อเขาจะสนใจฉันบ้างถ้าไม่ได้ทาเพื่อให้เขาสนใจคุณจะทาแบบนี้ทําไมแล้วก็เหมือนเป็นการคือ ผมจะพูดยังไงเอาเป็นแบบธรรมชาติมนุษย์อะถ้าหลักการธรรมชาติมนุษย์ปกติเวลาเราจะแข่งกับใครเราต้องแข่งกันที่ความเก่งใช่ไหมความสูงส่งใครเก่งกว่าคนนั้นอยู่สูงกว่าสูงกว่าแต่ในแบบนี้เนี่ยกับคนที่แบบเหมือนเหมือนอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะรู้ว่าตัวเองแข่งไม่ได้หรือไม่มีความสามารถในการแข่งอะไรก็แต่เขาก็ใช้วิธีเข้าใกล้คนสูงด้วยวิธีการต่ํากว่าก็คือแข่งด้วยวิธีการต่ํากว่าใครต่ํากว่าคนนั้นชนะยิ่งต่ำเนี่ยยิ่งดียิ่งดูดี เพื่อเข้าใกล้คนสูงเพื่อให้คนสูงสนใจหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรแบบนั้นอ่ะเข้าใจใช่ไหมว่าคนที่แบบจะแข่งกันจริงๆจังๆมันต้องแบบนั้นต้องสูงสูงสูงแต่คนที่แบบรู้ว่าแข่งไม่ได้เลยพยายามจะเข้าใกล้คนใหญ่คนโต ในเมื่อชั้นแข่งกับใครไม่ได้หรือฉันไม่ไหวแล้วฉันก็อย่างน้อยชั้นก็เป็นผู้ช่วยกับพี่ใหญ่ก็ยังได้เป็นลูกน้องของพี่ใหญ่อะไรแบบนั้นอะอย่างน้อยมันก็กินดีอยู่สบายคิดอะไรแบบนั้นเนี่ยซึ่งผมไม่ได้บอกว่าความจริงเป็นแบบนั้นนะแต่ผมคิดว่ามันจะมีความคิดอะไรแบบนั้นไงถึงตัวเขาเองาจะไมไ่สามารถวิเคราะห์ตัวเองได้หมดแต่สิ่งที่มองเห็นออกมาคือมันมันทำจากจิตใจเบื้องลึกทําแบบนั้นเงแล้วก็มีกลุ่มหนึ่งฮะก็คือกลุ่มเสื้อเหลืองเหมือนกันเขามีนามว่าอะไรนะ เงินเงินทองทอง,ทองเหรียญเหรียญอะไรสักอย่างน่ะก็ตอนนั้นมีการประกาศใน Facebook ด้วยว่าจะปกป้องสถาบันกษัตริย์แล้วมีคํานึงที่แบบว่าเตะตาความสนใจผมมากก็คือบอกว่า,าชีวิตนี้จะถวายให้กษัตริย์ยอมพลีชีพเพื่อพระมหากษัตริย์แล้วแต่ซึ่งอันนี้ผมมองว่าไม่มีความจร,งริงคะไม่เป็นความจรงิงถ้าคุณถึงขั้นขั้นนั้นจรงิงๆอ่คุณต้องช่วยเหลือกษัตริย์ด้วยวิธีที่แบบสุดความสามารถจรงิงๆ อาจจะบริจาคเงินตัวเองถวายเงินถวายอะไรที่เป็นความดีให้กับกษัตริย์หรือว่าคุณอาจจะออกมาทําในสิ่งที่พูดให้กษัตริย์ดูดีใช้วิธีหลักการอะไรต่าง,งๆใช้วิธีเหมือนที่ผมพยายามอธิบายแบบเนี้ยคุณต้องทําแบบนี้ว่ากษัตริย์ท,ทําอะไรบ้างทําข้อมูลมีความรู้มีอะไรออกมาพูดอ่ะกษัตริย์มีโครงการอะไรบ้างทาเพื่อประชาชนยังไงเดินทางไปไหนวันนี้นั่นแหละคือข้อมูลที่สมควรจะทําแล้วควรทําให้ประชาชนรู้ว่ากษัตริย์ทำดีขนาดไหนทำไมถึงมีการพูดถึงอะไรแบบเนี้ยทำไม้ถึงอยากปฏิรูปแล้วเรื่องปฏิรูปเนี่ยก็ ต้องอธิบายว่ามันไม่ใช่ปฏิวัตินะปฏิรูปกับปฏิวัติไม่เหมือนกันอย่าพยายามแบบเล่นโซกะปว่าอะไรเป็นปฏิวัติและผมก็อยากถามย้อนกลับเรื่องนี้ผมอยากถามมานานว่าในแพทย์เงินเงินทองทองเหรียญเหรียอะไรเนี่ยถ้ากับพ่อแม่ตัวเองทําแบบนี้ไหมอะกับครอบครัวตัวเองทําแบบนี้ไหมครอบครัวตัวเองผมยังผมไปไล่ย้อนเฟซบุ๊กผมไม่ค่อยจะเห็นแทบไม่เห็นเลยอะเรื่องที่แบบว่าโพส์พ่อแม่ตัวเองพพดถึงพ่อแม่ที่ตัวเองรักว่าเขาลบขนาดไหนดูแลตัวเองดีขนาดไหนไม่แทบถามไม่ได้นะยากมากอาจจะมีก็ได้ไม่รู้แต่ผมหาไม่เจอนะผมมมเเเเลลื่ออนไไปปปปยะาากก็็ีี2แ้วหจ แล้วสรุปลักจริงหรือไม่จริงพ่อแม่ที่ตัวเองแท้แท้นะเดี๋ยวมาแย้งผมอีกว่ากษัตริย์ก็คือพ่อแม่คือผมขอพูดในหลักแบบชีวิตความเป็นจริงนะไม่ได้มาเอาแบบสร้างภาพอะไรแบบนั้นไม่เอาตอนอย่าเล่นแบบนั้นนะผมก็กาลังบอกว่าพ่อแม่แท้ๆคุณทําแบบนั้นไหมเวลาพ่อแม่คุณโดนอะไรเนี่ยคุณจะมาชูรูปพ่อแม่คุณว่าพ่อแม่คุณเป็นธรรมผมว่าไม่แน่นอนทำไมถึงไม่ล่ะก็เพราะผลประโยชน์นี่ฮนมันมันไม่ใช่ผลประโยชน์มันคืออะไรถ้าสมมติไม่ได้หวังว่าต้องการอะไรจากอีกฝั่งเนี่ยคุณจะทาเพื่อ,อ แล้วแต่มันไม่มีฮาก็พูดไปให้มันสวยหรูแล้วเขาก็ออรู้อยู่แล้วว่าการจูงนุมนักศึกษาไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเลยเขาจะพูดให้สวยหรูยังไงก็ได้เพราะมันเบื่อมากคือถ้าคนฉลาดเขาก็ดูออกนะเด็กยุคใหม่ผมบอกเลยว่าฉลาดมากเด็กยุคใหม่มองเข้าไปเนี่ยมองออกกันหมดว่าคนยุคเก่าความคิดเก่าๆคิดยังไงซึ่งไม่ใช่คนยุคเก่าท,ทั้งหมดที่เป็นแบบนี้นะแต่มันเป็นส่วนหนึ่งแหละที่แบบว่าคือเอาจริงๆนะให้ให้พวกนี้เนี่ย ออกจากราชาการหรือออกจากการทํางานณนะปัจจุบันเนี่ยเขาก็คงหางานอย่างอืงอ่น <_ d ata> ไม่ได้ยากมากเลยว่าจะประกอบธุรกิจตัวเองคงยากเขาถึงได้พยายามจะพึ่งอะไรแบบเนี้ยพึ่งอะไรที่บอกว่าได้ง่ายออมีตางทางรัฐโด,ดยทางรัฐอะไรแบบนั้นซึ่งมันเป็นไปไม่ได้คนระับผมบอกว่าเป็นไปไม่ได้คนคนหนึ่งเนี่ยคุณจะเคารพคนคน,คนหนึ่งได้แต่คนคนหนึ่งไม่สามารถช่วยทุกคนพร้อมกันได้ไม่งั้นป่านนี้คือสบายกันทั้งประเทศไปแล้วเป็นไปไม่ได้มันอาจจะได้แค่ไม่กี่คนแค่นั้นอันนี้เอาคนที่หวังนะถ้าคนที่ไม่หวังอันนั้นอีกเรื่องแต่คนที่หวววััังงเเนนนนี่่ยมมมมสสสุดท้้าาจจจรรริๆแลกก็็ะะะปบคคไ ไม่มีทางที่คนคนนึงสามารถดูแลทุกคนได้พร้อมกันซึ่งพวกนี้ก็ถือว่าเรียกว่าฉวยโอกาสแล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าการจงรักภักดีผิดหรือการทําเพื่อตัวเองผิดการทําเพื่อตัวเองไม่ผิดฮนะแต่การเหยียบหัวคนอื่นเพื่อทําเพื่อตัวเองให้ตัวเองสูงขึ้นนั้นไม่ดีนะฮะอะไรคือเหยียบหัวคนอื่นหล่ะอย่างเช่กนกรณีเมื่อกี้ฮนะการที่กราบแบบสุดทางกราบแบบนอนลงไปอ่ะถามว่าเหยียบหัวคนอื่นไหมก็คือเพราะว่าคนอื่นเขากราบกันปกติฮนะคนอื่นกราบกันแบบธรรมดาแต่คนนี้ดันอยากทําไม่เหมือนคนค่น่แตตกาง อย่างน้อยฉันก็ทําให้ตามที่สุดอะไรแบบนี้วนอีกคนนึงเราทำยังไงก็คือการใช้โอกาสที่นักศึกษากาลังชุมนุมแล้วกาลังต่อต้านรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ใช้โอกาสนี่ฮะว่าอ๋อเนี่ยเมื่อมีคนกลุ่มใหญ่กําลังต่อต้านเราก็เลือกที่จะทําเป็นว่าเข้าข้างคุณก็จะเป็นคนที่เด่นที่สุดไงถูกไหมฮะแล้วคุณก็รู้อยู่แล้วนักศึกษาไม่ทําอะไรคุณอยู่แล้วคุณก็บอกว่าคุณยอมถวายที่พีชีอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นจริงคุณคงทาไปนานแล้วล่ะป่านนี้คงไม่ได้ยินคุณพูดแบบนี้เพราะ นะกรณีของลุงเสื้อเหลืองคนหนึ่งฮะที่ไปชูป้ายแล้วโดนพวกเสื้อเหลืองทำร้ายโดนดจับกระดาษขยุ่มกระดาษลากตัวแกไปแล้วก็มีการแอบตกหัวอะไรก็แล้วแต่ซึ่งแกน่าสงสารมากนะแกเป็นคนที่ดูแบบไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลยนะแกมาแบบเรียบร้อยผมก็ได้ให้ทุกคนดูรูปแล้วผมไปถ่ายคลิปแกหน้าง,งานเลยนะวันนั้นแกเดินฝัางก็ถ่ายแกแก็ให้ถ่ายเต็มที่แล้วกก็ชูสามนิ้วแล้วแกก็เป็นคนที่รักสถาบันพระมหากษัตริย์นะเขาชูป้ายโดยที่ป้ายของเขาเนี่ยก็มีความหมายประมาณว่าจริงๆแล้วสถาบันกระสันไม่ได้เกกกี่ยวข้องับาร นะเขาไม่ได้ทาอะไรผิดแต่คือ,อรัฐบาลรัฐบาลไปอยู่เบื้องหลงังไปเหมือนยึดอานาจกษัตริย์อะไรแบบนั้นซึ่งบางคนอยาจจะมองว่าไม่จริงหรอกแต่บางคนก็มองว่าเอสอสงสารแกจะจริงไม่จริงยังไงอีกเรื่องแต่จุดประสงค์เขาเพื่ออะไรเพื่อปกป้องสถาบันกษัตริย์ แต่เกิดอะไรขึ้นทำไมเสื้อเหลืองต้องทำร้ายเขาถ้าเสื้อเหลืองทำเพื่อกษริย์จริงๆทำไมต้องทำร้ายเขาโดนลากตัวขึ้นรถนะโดนไล่ออกไล่ออกโอโ้โหทุกคนพูดแบบออกไปออกไปแล้วก็ไปจับเขาชูกระดาษไม่ได้ขยำม,มาขยำทิ้งโหดมากดูจากคลิปแล้วจะเห็นว่าลุงแกมาที่ม็อบของเยาวชนปลดแอกม็อบของประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่มีใครทำอะไรแกนะแล้วแกก็ถ่ายรูปคนไปหลายคนคนก็ชูสามวให้ถ่ายดีๆนะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้นี่คือความแตกต่างใช่ไหมล่ะคนที่ทําเพื่อผลประโยชน์ตัวเองกับคนที่ทําเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมมันต่างกันนะส่วนรวมเขาจะไม่ทําร้ายใครมั่วๆจนกว่าเขาจะถูกกันแกล้งแบบหนักหน่วงมาก่อนหรือกับคนที่มีอาวุธเขาจะสู้กันหนักแต่ถ้าคนที่ไม่มีอาวุธเขาก็จะไม่ทำอะไรนะลุงคนนี้เดินในม็อบนักศึกษาแบบสบายมากเขาใส่เสื้อเหลืองไม่มีใครว่านะไม่มีใครแบบมองดูถูกไม่มีเลยผมถ่ายคุณจะเห็นจากคลิปนี้ไม่มีใครมองดูถูกแกนะ คนก็ปกติแล้วก็เดินผ่านไปเป็นคนทั่วไปนี่คือการที่ไม่พยายามแก้ไขแล้วก็เขาลบเสียงผู้อื่นด้วยนะแต่น,นี่โอเคเขาก็ต่อต้านรัฐบาลมันก็มีคนที่แบบรักสถาบันกษัตริย์แล้วไม่ชอบรัฐบาลมีนะฮะอยากให้รัฐบาลออกไปเพื่อประเทศดีขึ้นนั่นคือคนที่รักกษัตริย์แต่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจจากการทํางานวิชาชีพอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละแต่อันนี้ม็อบทำไมถึงไม่พอใจในเมื่อเขารักกษัตรกษ์เหมือนกันเขาใส่เสื้อเหลืองเหมือนกันตรงนีนะ้ผมก็วิเคราะห์ได้ว่าม็อบเหล่านี้เนะี่ยหรือว่ากลุ่มคนกลุ่มหน้้นะ้้าาาานนนนนัันนะว่่่่ไไมมใใสแเเเพืออหหหค็จดรบ ยศหรือลบพิษสิทธิพิเศษอะไรก็แล้วแต่พวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่สามารถติดต่อกับคนที่สูงที่สุดโดยตรงได้ไม่สามารถติดต่อกับผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตได้เพราะว่าเขาไม่มีทางที่ติดต่อถึงเป็นคนธรรมดาเหมือนเจ้านายอะ่ะบางคนไม่สามารถเข้าถึงแบบประธานกรรมการได้อะ่ะไม่เอาซนะีอีโอนะเอาประธานกรรมการได้ทีนี้เขาจะเข้าถึงได้ยังไงเนอะประธาประธานกรรมการไม่ลงมาหาเขาเขาก็ต้องผ่านซีอีโอไงฮะ,ะติดต่อให้ซีอีโอขึ้นไปคุยกับประธานกรรมการะทะทผลประโยชน์ให้เห็นให้ท่านประธานเห็นแต่ถ้าประธานไม่คุยกับฉันก็ เดี๋ยวฉันจะค่อยๆไต่ขึ้นไปอะไรแบบนี้ก็เลยต้องติดต่อ CEO นะถ้เท่าที่เห็นได้ชัดก็จะประมาณนี้ถ้าสมมติมีคนกลุ่มหนึ่งที่รักประทานเหมือนกันแต่ดันจะล้ม CEO ีเนี่ยเขาไม่พอใจเพราะตัดทางเขาอะคนกลุ่มที่แบบว่าอยากขึ้นสูงอะอยากได้ผลประโยชน์เหมือนคนที่แบบทำรรมาหากินไม่ดีอะคนที่ขี้เกียรทำมาหากินอะไรแบบนี้เขาก็จะไม่พอใจแน่นอนอันนี้ก็พอเข้าใจนะอันนี้สิ่งที่ผมวิเคราะห์นะผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ะหมดแต่ความคิดแบบนี้นนมันออมีจริออนออยยงนะความคิดแบบนี้ในนั้นมันนนนดดดููออออออกกกกกมมมััหลาาาย่่่่งแแตไไ้้บบบวทุคน คนที่รักจริงๆก็มีรักนายกประยุทธ์จริงๆก็มีเหมือนกันแต่ยังไงแล้วประชาชนก็สําคัญที่สุด <c oughs> แต่ยังไงแล้วเนี่ยประชาชนก็สําคัญที่สุดฮะเห็นได้ชัดจากการที่ช่วงนี้เศรษฐกิจมีปัญหาช่วงก่อนนั้นนี้ก็เหมือนกันติดเพราะโควิดโควิดก็เป็นเพราะจีนเป็นคนทาไงตีพ่อเกิดพิฤตทำยังไงฮะนายกต้องมึงไง พึชชนนะ่งประชาชนฮะนายกต้องพึ่งประชาชนสุดท้ายก็บอกว่าอะไรนะมาชิมช้อปใช้แล้วก็อีกโครงการอะไรหลายๆโครงการตามมานั่นแหละเพื่อให้คนไทยใช้จ่ายในเมื่อพึ่งคนจีนไม่ได้พึ่งต่างชาติไม่ได้ก็ต้องพึ่งคนไทย,ย่เงี้ยสุดท้ายใครสาคัญละ่ะถ้าคุณไม่มีคนไทยคุณจะอยู่ยังไงไม่มีประชาชนอยู่ยังไงคุณอยู่ได้ทหารอยู่ได้กองทัพอยู่ได้ก็เพราะว่าประชาชนเพราะภาษีประชาชน,พพาส,ชาชนสุดท้ายคุณก็ต้องพึ่งประชาชนภาษีก็้ามาจากประชาชนการอุดหนุนการใช้จ่ายทำให้ประเทศเจริญเพราะประชาชนนะเขาถึงได้พยายามเรียกร้องไงว่า รัศดรจงเจริญเพราะว่ารัศดรเป็นคนที่ทําให้ประเทศดีมันไม่ใช่ยุคก,ก่อนเนี่ยยุคก,ก่อนอาจจะเออเวลาลบกันอเงี้ยอ่าหน้านำทัพใหญ่อะไรแบบนั้นคือเขาทำผลงานเงี้ยให้ประเทศอยู่รอดอนะโอเคน่าชื่นชมมากแต่สมัยนี้ไม่เหมือนกันสมัยนี้ก็แข่งกันด้วยเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่ดีมากเลยเพราะไม่ต้องมา ฆ่ากันเนี่ยไม่ต้องมาปิดชีพกันละกันส่วนเรื่องชุมนุมก็เห็นได้ช่ดหมาก็ต้องทาเพื่อตัวเองอ่ะมีคนที่มาจริงๆก็มีแต่ไอ้พวกที่แบบออกหน้าออกตาชัดขนาดนี้นคือทําเพื่อตัวเองทั้งนั้นแต่สุดท้ายผมก็อยากจะบอกนะว่าคุณเก่งแค่ไหนใหญ่แค่ไหนสุดท้ายคุณก็ไม่มีทางสู้ธรรมชาติได้ไม่มีใครอยู่เหนือธรรมชาติได้นะฮะผมศรัทธานในธรรมชาติที่สุดแล้วธรรมชาติเป็นอะไรที่อลังการมากเดี๋ยวไว้ผมมาเล่าเรื่องแบบลี้ลับในโลกนี้ที่ผมคิดในสมองเยอะมากนะผมนั่งคิดเก็บทุกวันว่าผมจะนั่งคิดเเรรรรืืรร่่อองงมชา กฎของโลกอะไรแบบนะี้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ไว้เข้ามาอธิบายเพราะาอยากจะบอกว่าไม่มีใครสู้ธรรมชาติได้เนีย่ยความแก่สุดท้ายคุณก็ต้องแก่แล้วคุณก็ต้องจากไปมันเป็นกฎของธรรมชาติต่อให้คุณเก่งแค่ไหนคุณใหญ่แค่ไหนคุณก็ต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติแผ่นดินไหวคุณก็พังลมพัดพาย,ยุเข้าคุณก็ต้องหลบน้ำท่วมคุณก็ต้องหนีอะไรแบบนะี้นี่คือธรรมชาติที่ไม่มีทางสู้ได้อยู่แล้วคุณสู้ธรรมชาติไม่ได้เลยไม่มีใครสู้ธรรมชาติได้สุดท้ายโลกก็ต้องหมุนเวียนไปเก่าๆออกไปใหม่ๆก็แทนที่แล้วใหม่ๆก็จะสร้างอะไรที่ใหม่ขึ้้นแลว สมัยใหม่เนี่ยก็จะคิดเพื่อส่วนรวมมากขึ้นนะทุกคนคิดเพื่อส่วนรวมไม่ใช่สมัยก่อนแบบว่า,วาเออหวังรวยทั้งรัดหวังให้ตัวเองได้อย่างเดียวไม่สนคนอื่นกับพ่อแม่ตัวเองไม่ก็ไม่ทํไม่ทำแบบนี้นะแต่คนยุคใหม่เขาใช้คําว่าเรากับคนยุคเก่าที่เห็นหนกันเขาใช้คําว่ากูทําให้กูแม่งคนเดินด้วยกันเยอะแยะไม่มาบอกว่ากูได้ไงแล้วก็อยากจะบอกนะว่าการที่ไปใช้อารมณ์ไปประทักับเขาแล้วก็มีกรณีป้าเหมือนกัน ป้าคนหนึ่งที่บอกว่ามึงชูสามนิ้วเดี๋ยวมึงตายเนี่ย,ยอะไรอ่ไปไปว่าเขาเอาจริงๆกับคนแก่ๆคนมีอายุนี่ที่สมองอยังความคิดเก่าๆเนี่ยถ้านักศึกษาเขาจะสู้นะเขาเตะที่ขาหักเขาสุดเขาเสื่อมแล้วอย่ามาทําแบบนี้จริงๆถ้าเขาจะสู้จริงๆนะเพราะคุณก็อายุมากเขาไม่อยากทําคุณเขามาด้วยสันตินะเพราะฉะนั้นอย่าไปทําเป็นเหมือนตัวเองเก่งนักเก่งนาะซ่าหรือตัวเองชอบทำเนะี่ยเพราะพวกนี้มันรู้ว่าในเมื่อฉันเรียกร้องให้คนที่ใหญ่ที่สุดฉันก็ต้องชอบทำอะฉันเรียกร้องให้ประยุทธ์ฉันก็ชอบทาที่สุดฉ อะไรแบบนั้นไม่ใช่ว่าจะอ้างคนนู้นคนนี้แล้วจะทําอะไรก็ได้มันไม่ได้แล้วถ้าเขาจะสู้จริงๆคุณก็ไปเองเหมือนกันอะแต่เขาไม่ทำาเงี้ยเขาก็เรียบร้อยอุตส่าห์รักษาดีๆเพราะฉะนั้นอย่าใช้ความรุนแรงฮะคุณจะชุนดูอะไรก็แล้วแต่จะอ้างกษัตริย์อ้างประยุทธ์อ้างอะไรก็อ้างไปเถอะแต่ก็อย่าใช้ความรุนแรงต่างคนต่างทําหน้าที่ตัวเองไปฮะคุณชอบก็ชอบต่างคนต่างชอบทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิงไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ